ใครได้บวชวันจันทร์วันนี้มาเข้าค่ายแล้วไม่ถือศีลอดตายวันนี้มีไหมไม่มีแต่พอมีสมาชิกมีกรรมการค่ายมีพี่เลี้ยงของเราเขารณรงค์เชิญชวนพวกเรารู้ขอความร่วมมือแล้วเราก็เต็มใจทำด้วยความสมัครใจด้วยความจงรักภักดีอยากจะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้สักครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ถือศีลอดตรงนี้เขาเรียกเป็น ศาสนกิจประเภทอาสาดังนั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกว่าการถือศีลอดนั้นได้ถูกกำหนดให้เป็นภารกิจความรับผิดชอบกับยุคก่อนๆมาแล้วศาสดาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีเฉพาะคนที่ชื่อมูฮัมหมัดเท่านั้นมีศาสดามาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับมีตั้งแต่นบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนบีอิบรอฮีมนบีนูฮ์อิบรอฮีมมูซาอีซาใครต่อใครได้มาเนี่ยทุกช่วงอะไรช่วงชั้นเนี่ยช่วงยุคเนี่ยก็มีภารกิจการถือศีลอดที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันทั้งหมดเลย เข้าใจนะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกว่าที่เราใช้พวกท่านเนี่ยไม่ได้เอาเปรียบใคร พวกท่านก็โดนใช้คนในยุคอดีตก็โดนใช้ทุกคนปฏิบัติภารกิจนี้เหมือนกันฉะนั้นอย่าน้อยเนื้อต่ำใจจริงอยู่ให้อดอาหารให้อดทั้งวันไหม ไม่ได้ให้อดทั้งวันให้อดเพียงแค่ ครึ่งวัน เวลาหมอจะเจาะเลือดจะตรวจเลือดน่ะ คุณอดไหม อดป่ะเวลาไปเจาะเลือด อดไปกี่ชั่วโมงหมอบอกขั้นต่ำกี่ชั่วโมง8 ชั่วโมงแล้วนี่ขออัลลอฮ์ขอเพิ่มอีก4 ชั่วโมงวันหนึ่ง12 ชั่วโมงแล้วได้ผลบุญนะคุณไม่เอาเหรอเอาไหม หมอขอร้องให้อดอาหารไป8 ชั่วโมงเพื่อจะไปเจาะเลือดดูค่าเลือดเท่านั้นแหละคุณยังเต็มใจอดเลยแล้วหมอให้อะไรคุณ หมอเต็มที่ให้แค่คำแนะนำแล้วก็จ่ายยาให้คุณแล้วก็เก็บสตังค์คุณ แต่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้คุณอดนิดนึงและอัลลอฮฺจะให้ประตูสวรรค์พิเศษหนึ่งบานกับคุณก้าวเข้าทางนั้นโดยที่คนอื่นไม่มีสิทธิ์จะเข้าให้มันบรรยาย100 เวทีด้วยให้มันเป็นอิหมัมมัสยิด100 มัสยิดด้วยมันก็ไม่มีสิทธิ์เข้าประตูนี้ถ้ามันไม่บวช นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ถือศีลอดและถ้าเราไม่ถือศีลอดได้สิทธิพิเศษตรงนี้ไหมไม่ได้ฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกว่าการถือศีลอดไม่ใช่ภารกิจที่ตกหนักกับพวกท่านเพียงลำพังคนในยุคอดีตมันก็ถือกันได้ แล้วเราจะถือไหวไหม คนโบราณก็ถือได้เรา ไหวไหม ไหวถ้าไม่ไหวก็น้อยหน้าคนอื่นก็แหละใช่ไหมครับเราต้องสู้ต้องทำได้อัลลอฮ์บอกว่าให้อดอาหารเนี่ยไม่ได้จะแกล้งพวกท่าน ไม่ได้จะทำให้พวกท่านหลายเดือดร้อนเป็นกระเพาะกันเปล่าละอัลละกุมตัตตะกูนแต่สิ่งที่อัลลอฮ์สอดแทรกเป็นสาระเป็นแกนของการถือศีลอดก็คือละอัลละกุมตัตตะกูนให้พวกท่านทั้งหลายมีวัคซีน วัคซีนมีประโยชน์อะไรวัคซีน นะป้องกันโรคตอนนี้เขารณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 2010 ใช่ไหมถ้าไม่มีวัคซีนตรงนี้เราเสี่ยงต่อการที่จะติดโรคใช่ไหมครับภูมิคุ้มกันบกพร่องเป็นโน่นเป็นนี่เป็นอะไรโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงแต่พอเราฉีดวัคซีนไปแล้วสบายใจขึ้นไหมสบายใจขึ้นเหมือนกับคนที่มีการถือศีลอดนั่นแหละเหมือนกับก็มีวัคซีนที่มันอะไรมันคุ้มกันตัวเขาอยู่ วันนี้เราถือศีลอดจะเปิดโทรทัศน์ดูก็ไม่ดีละสิก็ละโทรทัศน์ได้เลิกทีวีได้จะฟังเพลงฟังวิทยุได้ไหมเราบวชอยู่ไม่ฟังดีกว่า ใช่ไหมครับเราจะทำอะไรจะโทรศัพท์คุยกาแฟจะทำนู่นทำนี่จะทำอะไรที่มันละเมิดศีลธรรมที่ไม่ดีเนี่ย ด้วยสำนึกของคนที่ถือศีลอดมันจะระงับพฤติกรรมได้นี่แหละรอซูลและอัลลอฮ์จึงบอกว่าการถือศีลอดเปรียบเสมือนวัคซีนที่มันป้องกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ละอัลละกุมตัตตะกูนตัตตะกูนก็แปลว่าตักวาตอนนี้ผมมาแปลให้พี่น้องฟังว่าเป็นวัคซีนตักวาก็คือความยำเกรงความสำรวมตนความครั่นคร้ามที่เรามีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอย่างน้อยๆมุสลิมผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์บอกยาอัลลดีนาอามานูเนี่ยที่แปลว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเขาศรัทธากับใครอะ ศรัทธากับใครมุสลิม ศรัทธากับอัลลอฮ์ศรัทธาว่าอะไร อัลลอฮ์เห็นอัลลอฮ์ทรงทอดพระเนตรดูเราอยู่อัลลอฮ์ทรงอะไร นะ อัลลอฮ์ทรงเห็นทรงได้ยินทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเป็นบ่าวเนี่ยเราจะกล้าละเมิดไหม เราเคยเข้าไปห้างสรรพสินค้าเข้าบิ๊กซีกันไหม สามเคยเข้าบิ๊กซีเคยเข้าห้างสรรพสินค้าเข้าไปแล้วไปหยิบกาแฟหยิบนมหยิบขนมอะไรก็ออกมากล้าไหม ไม่กล้าเพราะอะไร ฮะ กลัวเขาจับได้ทำไมถึงกลัวล่ะ ก็มีกล้องวงจรปิดตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มี ใช่ป่ะรปภ.เขาก็มีเราเลยไม่กล้าหยิบฉกฉวยหยิบฉวยสินค้าในห้างในห้างร้านเขาออกมาเพราะเขามีอะไรอยู่มีกล้องวงจรปิดแล้วเราเนี่ยจะกล้าละเมิดสิ่งที่เป็นธรรมวินัยระเบียบต่างๆของอัลลอฮ์ไหมถ้าเรารู้ว่าอัลลอฮ์กำลังทรงทอดพระเนตรดูเราอยู่ สายพระเนตรของอัลลอฮ์ไม่ใช่กล้องวงจรปิดนี่เอาถุงพลาสติกดำไปปิดแล้วก็มองไม่เห็น เห็นไหม ไม่เห็นแล้วไปแอบตัดสายของเขาถอดสายเขา ขโมยได้ไหมขโมยได้แต่ของอัลลอฮ์24 ชั่วโมง ใช่ไหมครับเนี่ยพอเรามีสามัญสำนึกแบบนี้แล้วการถือศีลอดนี่แหละจะช่วยเป็นกรอบกติกาให้เราสามารถที่จะปฏิบัติหรือดำเนินกิจกรรมในชีวิตต่างๆของพวกเราได้อย่างเป็นอะไรอย่างเป็นปกติสุขแล้วก็ราบรื่นไม่มีการละเมิดในสิ่งที่เป็นข้อห้ามข้อใช้อะไรต่างๆนานานะครับ ดูต่อมา สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้กับพี่น้องทราบก็คือ ในอัลอิสลามของเราเนี่ยจัดประเภทของการถือศีลอดเอาไว้เป็นสองลักษณะสำคัญสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันหนึ่งเราเรียกว่าการถือศีลอดประเภทวาญิบนะพี่น้องมุสลิมใหม่ก็วาญิบก็แปลว่าภาคบังคับ ภาคบังคับก็คือถ้าคุณไม่ทำการถือศีลอดในวาระในฤดูที่เขากำหนดให้คุณทำเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบความรับผิดชอบของคุณคืออะไรล่ะ ถ้าคุณไม่ทำถูกต้อง บาปนะคุณถือเป็นคนละเมิดคำสั่งของพระเจ้านะนี่เราเรียกว่าวาญิบแล้วถ้าคุณไม่ทำคุณต้องจำเป็นจะต้องถือศีลอดชดใช้ในวาระอื่นๆต่อๆไปอันนี้เราถือเป็นภาคบังคับนะครับเป็นกิจกรรมภาคบังคับ ในประเภทที่สองที่นักวิชาการเขาจัดไว้ก็คือ การถือศีลอดนะครับที่ไม่ใช่ภาคบังคับแต่เป็นประเภทสุนนะห์เราเคยได้ยินคำว่าสุนนะสุนนะหรือสุนัตสุนัตแปลว่าศาสนานิยมหรือว่าส่งเสริมเห็นชอบให้ปฏิบัติคุณไม่ทำก็ได้แต่ศาสนาชี้ชวนกับคุณว่าคุณน่าจะทำนะมันดีนะแต่ศาสนาถือโทษเอาเรื่องเอาราวอะไรไหมถ้าไม่ทำไม่เอาศาสนาไม่ตำหนิไม่ลงโทษไม่โกรธแต่ศาสนาถือว่าคุณบกพร่องคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับกิจกรรมของศาสนาเลยเล่นจะทำเฉพาะกิจกรรมที่เป็นไฟบังคับอย่างเดียวอันนี้ถือว่าเป็นความบกพร่องสมมุตินะผมยกตัวอย่างให้ทุกท่านฟังแบบนี้ก็แล้วกัน พี่มนัสมีลูกไหมครับ
มีครับ
หลายคนไหม
สี่คนครับ
ภรรยาล่ะครับ
คนเดียวครับ
อ๋อยังคนเดียวอยู่นะ ภรรยาหนึ่งคนไม่ใช่ปัญหาลูกสองคนลูกสองคนชื่อน้องเอกับน้องบีน้องเอกับน้องบีเอาน้องมูฮัมหมัดกับน้องคอลิดก่อนแล้วกัน น้องมูฮัมหมัดเป็นลูกชายคนโตน้องอาลี เป็นลูกน้องคนเล็กนะพี่กับน้อง พี่เนี่ย แม่มอบภารกิจเดี๋ยวหนูรดน้ำต้นไม้นะหนูเก็บขยะนะหนูล้างถ้วยจานนะแม่ให้ไว้3รายการมูฮัมหมัดทำแค่เฉพาะ3รายการที่แม่ขู่เอาไว้ถ้ามูฮัมหมัดไม่ทำแม่ไม่ให้ค่าขนมแม่ไม่ให้หนูไปเที่ยวนะแม่ลงโทษนะแม่ขู่ไว้3รายการนี้มูฮัมหมัดทำครบหมดเลยเพราะอะไรเพราะแม่บังคับไม่ทำไม่ได้กลัวโดนลงโทษ แต่น้องอะไร น้องอาลีเนี่ยแม่บอกไว้3รายการหนูเอาน้ำใส่ตู้เย็นนะหนูพับผ้าห่มนะเวลาหนูตื่นนอนหนู ดูแลเช็ดพื้นหรืออะไรกับสักอย่างหนึ่งก็แล้วกัน3อย่าง3รายการเท่ากันแล้วแม่ก็บอกว่า ถ้าหนูมีเวลาว่างหนูทำตรงนั้นอีกหน่อยนึงนะหนูทำตรงนี้อีกหน่อยนึงนะน้องอาลีคนเนี้ย3ประการก็ทำครบและกิจกรรมอื่นๆที่แม่ฝากเป็นภาระเอาไว้แต่แม่ไม่ได้บังคับเพียงแค่แม่แนะไว้ถ้าหนูมีเวลาหนูช่วยทำให้หน่อยนะ น้องอาลีทำครบทุกรายการเลย 6-7 รายการนอกเหนือไปจากที่แม่บังคับไป3รายการแล้ว น้องอาลีเป็นคนมีพฤติกรรมอุปนิสัยแบบนี้ทุกวันมาตลอดถามว่าเรารักลูกคนไหนมากกว่ากัน นะ คนพัทลุง รักคนน้องมากกว่าเพราะอะไรอ่ะ
คือ
เขาทำอะครับโดยแบบไม่ต้องบังคับให้ใช้
ทำโดยไม่ต้องบังคับแสดงว่าเขามีใจให้เรา เขาเคารพเราเห็นหัวเรา พูดไปแล้วคำพูดของเราไม่มีน้ำหนักไม่มีคุณค่ากับเขาเลยแนะอะไรบอกอะไรเขาไม่เอาเลยนี่เขาแสดงว่าเขาไม่ให้คุณค่าให้ความสำคัญกับเราเลย แล้วนี่อัลลอฮ์แนะ รอซูลชวน แล้วเราไม่เห็นอะไรสำคัญเลยนี่แสดงว่า อัลลอฮ์ไม่ได้มีค่าในสายตาเราโอวาทของรอซูลคำชี้ชวนของรอซูลไม่ได้มีความสำคัญสำหรับเราเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแต่เราก็พูดได้ไม่เต็มปากจริงไหมครับ จริงไหมต้องรอให้เขาบังคับเหมือนกับมูฮัมหมัดนะถ้าแม่ไม่ขู่ตัดเงินเดือนไม่ตัดค่าขนมไม่ลงโทษมูฮัมหมัดก็ไม่ทำแต่น้องคนนี้น้องอาลีเนี่ยแม่ชวนแม่ใช้ขอแรงทำหมดเลยแม่ก็ต้องรักโดยธรรมชาติแล้วก็ต้องรักคนที่อะไรให้ความร่วมมือมากกว่า อัลลอฮ์บอกรอซูลบอกแต่ประสบนิกรของท่านไม่ให้ความร่วมมือ แล้วจะเป็นประสบนิกรเป็นราษฎรที่ดีของนบีได้ไหม ก็ไม่ได้ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์บอกและรอซูลบอกก็คืออันนี้บังคับนะอันนี้ไม่ได้บังคับแต่จะพิสูจน์ความเข้มข้นของความศรัทธาพวกท่าน ดูซิจะเข้มข้นกับเราแค่ไหนจะเต็มร้อยกับเราแค่ไหน ตอนนี้อัลลอฮ์กำลังพิสูจน์เรา วันนี้เราทำสุนนะห์ไหม ทำเราเข้ามัสยิดไป เราละหมาดอะไรก็อาลานซุบีเราก็ละหมาดซุบีภารกิจที่เราต้องรับผิดชอบสองรอกาตก็พ้นแล้วแต่ทำไมเราถึงต้องละหมาดรถมัสยิดก่อนทำไมเราถึงต้องละหมาดสุนนะห์ก่อนซุบีใช่ไหมครับทำไมเราถึงต้องละหมาดสุนนะห์ก่อนซุรีหลังอัสรีหลังซุรีก่อนอัสรีอะไรพวกนี้ทำไมเราถึงต้องเก็บพวกนี้ทำเพื่อจะไปพิสูจน์ความเต็มร้อยของพวกเรา เราพร่องไหมเราจะเป็นคนอย่างพร่องหรือเป็นคนอย่างเต็มมา ฮะ เต็ม เราอยากจะได้ผลบุญของอัลลอฮ์อยากได้ความเมตตาของอัลลอฮ์ก็ต้องแลก อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ฟรีๆอยากให้คนอื่นเขายิ้มกับเราเราก็ต้องยิ้ม ให้เขาหน้าบูดใส่เขาแล้วให้เขายิ้มกับเราได้ไหม ไม่ได้ฉะนั้นปฏิสัมพันธ์ในระหว่างมนุษย์ด้วยกันยังต้องแบบนี้ยังต้องประคับประคองท่านดีเราดีตอบท่านชอบเราก็ยกให้ แต่นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์พระผู้เป็นเจ้าเราเป็นเพียงแค่บ่าวแค่ต่ำต้อยจะไปยื่นหมูยื่นหมาถ้าอัลลอฮ์ใช้ฉันทำทำไมบังคับฉันไม่ทำต่อรองอะไรกับอัลลอฮ์ได้ไหมพวกเรา ไม่มีสิทธิ์เลยฉะนั้นเราจงสร้างอีหม่านสร้างความผูกพันความเลื่อมใสที่เข้มข้นให้เกิดขึ้นในใจเรา ต่อไปนี้อัลลอฮ์ไม่ได้บังคับทำได้ไหม ได้เพราะใคร อ้าวแฟนเราใครเคยมีแฟนมั่ง ฮะ อ๋อทำไมไม่กล้ายกกันล่ะ วะฮยูมีแฟนวะฮยู แล้ว ขออนุญาตใช้คำว่าแฟนก่อนแล้วกัน แฟนเราเขาชอบอะไร อับบาสก่อนที่เราจะแต่งและกินอยู่กันเนี่ยพอช่วงที่เราคบกันแบบเราไม่มีศาสนาเนี่ยแฟนเราก็บอกเขาชอบกินอะไรล่ะชอบกินไก่ทอด เขาชอบไก่ทอดหาดใหญ่อับบาสอยู่สกลนครน่ะ อยู่ภูธรทางโน้นนะ แต่รู้ว่าสเปคของแฟนเนี่ยเขาชอบอะไรอะไรเนี่ยสามารถหาให้ได้ไหม สามารถหาให้ได้เอาใจใส่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างเลย มีคุณค่าเพราะอะไรเพราะเขามีคุณค่าสำหรับเราเราก็ต้องบริการปฏิบัติอย่างเต็มที่ เขาขอร้องอะไรขอความร่วมมืออะไรเราเคยขัดไหม ไม่เคยขัดดีไม่ดีเราให้เวลาไปนั่งรอที่บ้านก็2 ชั่วโมงเราก็ยอม เพื่ออะไรเพื่อคนสำคัญในชีวิตของเราแต่อัลลอฮ์องค์พระผู้เป็นเจ้าสำคัญกับเราถึงขั้นนั้นไหม หรือต่ำกว่าแฟนของเราหรือต่ำกว่าคนรักของเรา ฮะต้องสูงกว่า ผมยกตัวอย่างให้ อับดุลฮาดีอยู่ที่กรมเนี่ย อับดุลฮาดี มีคนรัก ภรรยาของไม่ใช่ภรรยานะภรรยากันแล้วกัน นะวัฒนธรรมแบบนั้นเราเอา ภรรยาเขียนจดหมายไปให้หนึ่งฉบับถึงพี่ฮาดีที่รัก น้องอยู่ทางบ้านสบายดีลูกตอนนี้หย่านมแล้วนะกำลังซนอะไรก็สมมุติ ฮาดีประจำอยู่ที่กองน่ะจดหมายเนี่ยมีคุณค่ามากไหมสำหรับความรู้สึกสำหรับความผูกพันของคนในครอบครัว มีคุณค่ามากๆเลยฉบับนี้1 เดือน2 เดือน3 เดือนฮาดีนอนอ่านทุกคืนก่อนจะนอนเนี่ยอ่านเพลินไหมอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกเบื่อไหมไม่เบื่ออ่านเมื่อวานกับบังฮาดีที่รักอาทิตย์นี้กับบังฮาดีที่รักอาทิตย์ต่อไปกับบังฮาดีที่รักข้อความเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละแต่อ่านแล้วมันมีความสุขอ่านแล้วมันอิ่มเอิบอิ่มเอมอ่านแล้วมันสบาย หลับสบายฝันดี ใช่ป่ะอ่านจนกระทั่งกระดาษจากสีขาวเป็นสีเหลืองแล้วยังอ่านอยู่ไหม อ่านเพราะมันผูกพันเจ้าของจดหมายกับเราเนี่ยมันผูกพันกันอ่านแล้วอ่านอีกอ่านจนกระทั่งที่เขาพับมันขาดจาขอพลาสเตอร์ใสหน่อย แปะอะไรแปะตรงจดหมายขาด เก็บไว้มีคุณค่าเพื่อนมาขโมยไม่ได้เลย ใช่ป่ะเพราะจดหมายนี้เจ้าของจดหมายมีความผูกพัน กับเรามันจึงมีคุณค่า แต่จดหมายของพระเจ้าส่งมาให้เราอ่านหนึ่งอักษร10ความดีไม่เคยอ่านบ่อยเหมือนกับจดหมายของแฟนเลย อ่านบ่อยไหม อ่านแล้วอ่านอีกยิ่งอ่านยิ่งสนุกยิ่งอ่านยิ่งคิดถึงพระเจ้ามีไหม